สบายดีจ้าพี่น้องสุขุสุคนเด้อจ้า สบายดีตอนแลงพี่น้อง
สบายดีลุงป้านะ
สบายดียามแลงนะจ้าพี่น้องบ่สุขุสุคน อ่า ยามแลงนี่ก็แดดออกพี่น้องเอ้ยพอดีตะเวนกำลังตกดิน ลมก็สิแรงแรงแหน่ น้องพรน้องทองเพิ่นก็หากะเลิกโรงเรียนมาพี่น้อง <laughs> มาเบิ่งหมาน้องนัทพี่น้องเอ้ย เตี้ยเตี้ยมันสิเตี้ยเด้อพี่น้อง
สบายดีจ้าป้าลุงเฮาก็เลิกโรงเรียนมาเลยจ้า
ติม
สบายดีจ้าป้าลุง
น้องทองเพิ่นก็สิดังไผให้เอื้อยนัดสิเฮ็ดทอดอ่านะสู่เพิ่นกินพี่น้อง ทอดเกี๊ยวเด้อจ้า ทอดเกี๊ยวสู่เด็กๆกินมื้อนี้กะ ไอติมก็เลิกโรงเรียนแล้วเจ้าบ่ได้ไปโรงเรียนบ่ไอติม
บ่ได้ไป
เป็นหยังคือบ่ได้ไป
อีแม่เราจะบอกลูกก็เลยแบบบ่ได้ไป
อืม แล้วดังไผไอ้นัดสิเฮ็ดสิทอดเกี๊ยวให้กินมื้อนี้
โดย
ทอดฮอทดอกพร้อม เพิ่นก็หาก็เลิกโรงเรียนมาพี่น้องเอ้ย เลิกมาเพิ่นก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
นี่กะน้องนัทก็ทอดเรียบร้อยแล้วจ้า มีทอดเกี๊ยวแล้วก็ทอดฮอทดอกแดงพี่น้อง น้ำมันเยอะเลยพี่น้องเอ้ย น้องนัทแต่บ่ฮู้ว่าน้องมิวน้องใหม่สิมา คันว่ามาก็สิทอดหลายๆเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้น้องนัทห่อ น้องนัทเฮ็ดเองเลยดิพี่น้องห่อเอง สาวนางเพิ่นมาเล่นนำพี่น้อง <laughs> คลิปนี้ก็ได้พากเอาเด้อจ้า เพราะว่าข้างเรือนเพิ่น อ่า ซุ่มกันพี่น้องแม่นแหละ
เด็กกากินเต็มเลยพี่น้องเอ้ย
<laughs> มาเล่นนำบ่าวอุ้มกับสาวนางพี่น้อง
น้องนัดผัดว่าน้องนัดห่อน้อยเดียวหนึ่งก็สิบ่มีไผกินนำพี่น้องเอ้ย น้องใหม่น้องมิวมาพร้อม ป้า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 
มาหน่อย
มาสะอ้นอันนี้ฮะ พี่น้องพี่น้องเอ้ยเด็กก็เต็ม <laughs> ย่างย่างน้องพ่อเฮือนทางไหนก็เฮ็ดแล้ว ส่วนเฮือนนางน้อยนี่ก็สิแล้วแหละพี่น้องเอ้ย แป๊บเดียวหนึ่ง เฮือนนางน้อยนะ นั่งกินอยู่หัวหน้าพี่เพราะว่าข้างเฮือนเพิ่นกินเบียร์พี่น้องเอ้ยก็บ่ติเพิ่นติอันนั้นดอก ยามเพิ่นม่วนเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็บ่ได้เว้าหยังดอก เออนั่งอยู่พี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่ได้ยินเสียงเพลงแม่นั่งอยู่นี่แหละ อืม
สบายดีจ้าป้าลุงสบายดีลุงป้า
จังได๋ล่ะ
สบายดีลุงป้านะ สบายดีจ้าป้าลุง
<laughs> จักเถื่อแล้วเด็กๆน้องเอ้ยเต็มเลยมื้อนี้
สบายดีจ้าป้าลุงสบายดีจ้าป้าลุง
สบายดีจ้าปะลุง สบายดีจ้าปะลุง
มามาเดี๋ยวจ้าพี่น้องน้องพรน้องยับเข้ามายับเข้ามาพี่ เออ กินลูกชิ้นพี่น้องเอ้ยทอดลูกชิ้นกับทอดเกี๊ยวเด็กๆพากันกินนะกินเลยกินเลยข่อยก็เอาเงินสดมาผู้เดียวเด็กน้อยข่อยบ่เอามาซ้ำ กินเบิ่งใหม่มิว ทอดเกี๊ยวพี่น้องน้องนัดห่อเองเลยนี่พี่น้อง <laughs> เสียดายบ่มีแจ่วซ้ำพี่น้องเอ้ย
เงินดอกนำ
กินไม่พออืม
อ่า
เพิ่นกะข้าวเมื่อบ่ข้าวบ่ อะไรกินแล้วจึงเมื่อ เรื่องของเฮียอะไรบ่จ้า
โดย
อืม เรียนอยู่ปใดแล้วก็ใหม่
ปสาม
ปสาม เพิ่นเรียนอยู่ปสามเลยน้องทองเรียนอยู่ปสองบ่
โดย หมู่ข้อยก็ปสาม
อืมจะมีหมู่ปสามอยู่
โดย
อืมฮะ ฮะบ่
แซ่บ
เฮ้ย
แซ่บ
อืม ดูให้หมู่
ไปกินน้องท้องเด้อจ้าปลาลุง
มีแต่เด็กๆพี่น้องกินแล้ว กินพวกดอกแดงนี่ก็แซ่บกินมา เห็นมั้ย ทำบ่
โดย
เอาน้ำกับมะลิน้ำพี่น้องนะ หนาวมื้อนี้ เพื่อพัน
มากินอยู่ในแคมน้องเงินน้อยแล้วเนาะไอ้นะ แคมน้องต้นมะกระบอก
กินกันเล็กน้อย เบิ่งซิมมันดอกแดงค่ะ แบบนี้เนาะ
โดย ไอ้นัดไปได้ไปวันเกิดอ้ายเฮา
มันเกิดไผ
วันเกิดอ้ายเฮาวันทิตย์
ไออันบ่ มื้อไหน
วันทิตย์ มันถีบหรือ
อืมคือก้อนนี่
คายละ
เออคือชื่อนี่ ในเมื่อวานนี่
คือชื่อเนี่ย
ทำไมแล้วน้องมึงอยู่กับใคร จัดแหละประชวนขอของก็ไม่ได้ไปแล้ว
อ่าเขาลืมโทรหาเจ้า
แม่นบะ มามันเกิดอ้ายเพิ่นพี่น้องเอ้ย
แซ่บ แซ่บมีดอกยังไง
แซ่บบ่
แซ่บ
ยกโป้ในบัดหนึ่งค่ะพวก <laughs> อืม เปิดมาเห็นไอ้นัททำ เห็นไอ้นัททอดอิหยังอันนี้ไอ้นัทอันเหลืองๆนี่มา
อืม
มันทอดกับมะหุ่นเนาะ
บ่
อันนี้หู
เกียว
เยี่ยว
เกียว เกียว
แม่นเยี่ยว
เกียว มันเกี่ยว
ซื้ออยู่ตลาดแรกเนี่ยน้องมิวให้แม่จะซื้อมาให้กิน อยู่ตลาดแรง อืมแมวห่างเนาะ อืม
มันไม่ใช่ไม่กรอบ
เกี่ยวเนี่ยมาทอดใส่ซีอิ๊วก็ยังแซ่บ
ใช่บะ
โดย
อืมตัวนี้ฟูเลย มันขนาดเอ้ยตุ้ยพี่น้องเอ้ย ก็สิทอดหลายๆน้ำมันค่ะมันหน่อยไปขอสะอ่อนมา
ช่วยชอบตัวนะ
อือฮึ
ตัวนั้นตัว
มันอ้วน
มันก็ตะเวนโต๊ะแล้วเนาะนะ
อ่า ตะวันตกดินพี่น้องเอ้ย อืมมาค่ะอ้นชื่ออย่างนี้ค่ะหูนะ
ก็คือ
มา มา
เฮ้ย
มันมีมันออกลูกแล้วมีตัวเดียวสองตัวบะ
มาค่ะโอ้
อยู่บ้านตัวน้อย
อืมมันน้อยๆมันเจาะหูเลยนะ เสะเสะ
มันเป็นตะหูไปเลย
อืมเอาบุไปเลย
อาสมามาไปกันเนี่ยนะ
เสะ บ๊อบบ้านี่
โดย
ตัวนี้นะมาไอกาน่าอันนี้นะบ๊อบบ้า พี่น้องนะ
ตัวน้อยๆเลย
มาสะอ้นอ้นใหญ่ น่ะ แป๊บเดียวเจียงอักตักพี่น้องเอ้ย
อ้าวชิมันอะไรเรือสักอัน
อืมลืม
มาของเขาคือแบ็คแบ็คดำ
แบ็คกับดำบอกหรือว่าแบ็คดำ
แบ็คดำ
อืม
กูน้ำ กูกูน้ำ มันเนี่ยก็ต้องเสียมันมาแคปปี้
เอาเอา ตัวไอ้นะ
อืมเอาเอา
ไม่นานก็ได้สองตัว
เอาเอาเอา
บาดนี้น้องพรกับเพิ่นก็สิเมือเลยเด้อจ้า แม่น้อยเพิ่นก็เอาอ่าปลาให้แล้วก็เอาอันนั้นให้เพิ่นพี่น้อง เอาหอยให้เพิ่นพี่น้องให้เพิ่นเมือกินแลง คลิปนี้ก็ลาไป